ตรงนี้
วันนี้เรามาเยี่ยมแปลงของป้าอ้อยนะครับเนี่ยป้าอ้อยนะแปลงเขาปลูกมา40ปีนะครับ ก็จะมีไผ่เลี้ยงประมาณ40ไร่ ก็โตนะครับแล้วก็ ตัดขายทุกปี ปี 3-4 ล้าน
สีอะไรเนี่ย
เนี่ยฮะดู นี่คือของจริงเลยนะฮะ ไผ่เลี้ยงเนี่ยมีค่าแล้วก็สามารถที่จะตัดขายได้ทุกปี
เนี่ยลง 20 ลง 20ลงดินทำดินไป 20
ตลอดกาลเลย แต่ตอนนี้ที่เห็นภาพตอนนี้คือกอจะบางลงเยอะนะครับเพราะว่าปีที่แล้วนี่ป้าแกตัดไปเยอะ งั้นปีนี้แกพักเหนื่อย นะแต่ปล่อยให้ต้นไม้โตเดี๋ยวพอครบปลายปีเนี่ย
เนี่ยแห้งลงเยอะแล้วเมื่อก่อนท่วมเป็นทะเลเลย
ก็มาอีกแล้ว ก็จะหนาอีกแล้วนะครับ
ค่ะถึงข้างบนเลย ตอนนี้ยุบลงไปเยอะแล้วเนี่ย
นะสวยไหมครับอันนี้เป็นซุ้มอุโมงค์ไผ่เลยนะฮะ นี่ครับ40กว่าปีไผ่ยังคงอยู่ลองคิดดูนะครับเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงถาวรแล้วก็อยู่ตลอดชีวิตจริงๆ
บางเยอะ
ถ้ามาตอนหน้าฝนเนี่ยจะหนากว่านี้นะครับ